ก็ขอสวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะฮะตอนนี้ท่านกำลังอยู่กับบ้านผมนะฮะ ก็บ้านเหมือนเดิมนะฮะ ก็ไม่มีอะไรทำก็ถ่ายเล่นๆนะฮะ อันนี้ก็กระเป๋านักเรียนผมนะฮะ ก็อืมไม่มีอะไรทำจริงๆ อันนี้ก็โต๊ะคอมผมนะฮะก็รก รกได้ที่เลยครับ ก็ ก็ไม่มีอะไรทำนะฮะ ก็ มาถ่ายเล่นๆนะฮะ ก็ว่างจัดนะฮะ ก็อัพสเปคคอมใหม่แล้วก็ เอาไว้เล่น Call Call of Duty Ghost นะฮะ และนี่ก็คือครับ ก็ท่านก็ดู stream ผมเลยนะฮะ ก็ นี่ครับ Call of Duty Ghost ครับ Call of Duty Ghost ครับกำลังโหลดอยู่ครับ ใช้เวลา กี่ กี่ชั่วโมงวะ สิบสามชั่วโมง สิบแปดนาทีครับ ก็ เกมนี้ก็ซื้อมาด้วยราคา เออ เท่าไหร่วะ พันห้านะฮะ <coughs> โอ้ขอโทษครับ อืม ก็มันไม่มีอะไรทำจริงๆนะฮะ ก็ โปรเจกต์ต่อไปที่ผมจะ cast คือเกมนี้เองนะฮะ Call of Duty Ghost เจอกันแน่นอนครับเร็วนี้ครับ เจอกันแน่นอนครับ อืม ผมก็เตรียม intro เอาไว้แล้วนะครับ ก็ intro intro อยู่นี่ดีกว่า นี่ครับ อ่าตีอ้องเนาะ <laughs> intro เองครับ แสงเสิร์ชยาไปเลยลูกเพี้ย อ่า คนนี้ก็คือ ผู้สนับสนุนเองนะฮะ ก็ เจ ไอ เค ครับ นี่ครับ Call of Duty Ghost ก็ทำ intro รอไว้นะฮะ นี่ครับ ก็ดูให้ดูแค่นี้พอครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราโปรเจกต์หน้า โปรเจกต์อีกสามวันครับ เจอกันแน่นอนครับ Call of Duty Ghost ครับ mission แรกครับ